This, that, these and those ใครยังงงสี่คำนี้มากองรวมกันที่คลิปนี้เลย ภาษาอังกฤษวันละนิด Snake Snake Fish Fish กับอังโกะอังกฤษ วันนี้ขอเสนอ this, that, these and those สี่คำนี้เนี่ยเป็นสรรพนามที่เอาไว้บอกระยะใกล้ไกลของสิ่งที่เราต้องการพูดถึง This ก็คืออันนี้ใช้บอกกับของที่อยู่ใกล้ๆ This is a book. That ก็คืออันนั้นใช้บอกสิ่งของที่อยู่ไกล That is a book. ทั้ง this และ that เนี่ยจะใช้กับสิ่งของที่มีอันเดียวก็คืออันนั้นกับอันนี้ ส่วน these มันจะออกเสียงยาวกว่าคำว่า this นะ These these ก็คือเหล่านี้ใช้บอกสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆ และมีหลายอัน Those ใช้บอกสิ่งของที่อยู่ไกลๆ แล้วก็มีหลายอัน These are books. Those are books. แบบนี้ และอีกแบบหนึ่งของการใช้ this, that, these and those เนี่ยก็คือเราสามารถเติมคำนามเข้าไปหลังมันได้ ก็จะเป็น this book, that book, these books, those books อย่าลืมนะ ถ้าเป็น these กับ those เนี่ยเขาจะแปลว่าเหล่านั้นเหล่านี้เนาะ แสดงว่ามันมีหลายอัน ต้องเติม s ต้องทำให้คำนามเนี่ยเป็นคำนามพหูพจน์นะ These books are interesting. Those books are boring. สรุป
This.
อันนี้อยู่ใกล้ That อันนู้นอยู่ไกล These เหล่านี้อยู่ใกล้ และ those เหล่านู้นอยู่ไกล This, that, these and those.
Thanks for watching.